แม่ แม่จะมาทำไมไม่บอกหนูก่อนล่ะคะ หนูจะได้ไปรับ
ถ้าแม่ไม่มา อีกนานแค่ไหนจะได้เจอแก
เข้าบ้านก่อนค่ะแม่ เดี๋ยวแม่รอหนูแป๊บนึงนะคะ แม่คะ พอดีวันนี้แม่หนูมาหา หนูรบกวนแม่ช่วยไปซื้อของดีๆมาทำอาหารให้แม่หนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูซักผ้าอยู่
แม่เธอไม่ใช่แขกสักหน่อย กินอะไรง่ายๆก็พอแล้วมั้ง
แม่ดื่มน้ำก่อนนะคะ เดินทางมาเหนื่อยไหมแม่ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆ ฉันรู้ว่าที่แม่มาครั้งนี้ เพราะพ่อป่วยอีกแล้ว แม่คงอยากยืมเงินกับฉันแต่ไม่กล้าบอก เพราะรู้ว่าแม่ผัวฉันเห็นแก่ตัวและนิสัยร้าย เห็นแม่ในสภาพแบบนี้ ฉันเสียใจจริงๆ
กับข้าวเสร็จแล้ว มากินข้าวก็ได้แล้ว
แม่คะ เราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
บีม ก่อนแม่มาบ้านแก แม่กินข้าวมาแล้ว แม่กลับก่อนนะ
แม่คะ แม่ เดี๋ยวแม่รอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ แม่คะ พอดีพ่อหนูป่วย อาการกำเริบอีกแล้ว พี่เติร์ดก็ไม่อยู่ไปทำงานต่างจังหวัด หนูอยากจะยืมเงินแม่ไปรักษาพ่อหนูก่อนได้ไหมคะ
500พอไหม
แม่คะ แม่ แม่เดี๋ยวก่อนค่ะ
ตั้งแต่แกโตมา แม่ไม่เคยขอเงินแกเลยนะ แกแต่งงานไป แกก็มาอยู่บ้านคนอื่น วันนี้แม่มาขอความช่วยเหลือแก แกก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้ ไหน แกตอบแม่มาสิ แม่เลี้ยงลูกสาวมามีประโยชน์อะไร
แม่
บีม พี่กลับมาแล้ว ดูสิ พี่ซื้ออะไรมาฝาก บีม เป็นอะไรหรือเปล่า
พี่เติร์ด พี่ว่าเลี้ยงลูกสาว แล้วมันมีประโยชน์อะไรเหรอคะ
ทำไมอยู่ดีๆ บีมถึงทำแบบนี้ล่ะ
แม่บีมเลี้ยงบีมมา20 กว่าปี พอบีมแต่งงาน บีมก็ย้ายออกมาอยู่บ้านพี่ ตอนเด็กๆ ที่บีมดูแลตัวเองไม่ได้ บีมอยู่ที่บ้านของบีม แต่พอโตมา บีมดูแลคนอื่นได้ บีมกลับต้องมาอยู่ที่บ้านของพี่ ตอนที่ต้องใช้เงิน บีมก็ใช้อยู่ที่บ้านของบีม แต่พอบีมหาเงินได้ บีมก็ต้องมาอยู่ที่บ้านของพี่ บีมเป็นลูกคนเดียว ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อแม่ไม่เคยถามยืมเงินบีมเลยสักบาท แต่ว่าเมื่อวาน แม่บีมมาหาถึงที่นี่ เพราะว่าพ่อบีมป่วยต้องใช้เงินในการรักษา บีมเลยไปถามยืมเงินจากแม่พี่ แต่แม่พี่ให้บีมมาแค่500 บาท บีมเลยอยากถามพี่ ว่าเลี้ยงลูกสาวแล้วมันมีประโยชน์อะไร แค่เงินค่ารักษาพยาบาลของพ่อยังหาให้ไม่ได้เลย พี่ตอบบีมสิ ว่าเลี้ยงลูกสาวมันมีประโยชน์อะไร
บีม พี่ขอโทษนะ พี่ผิดเอง เพราะพี่งานยุ่งไม่มีเวลาอยู่บ้าน เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต่อไปพี่รู้แล้ว ว่าพี่จะต้องทำยังไง แม่ ผมอยากให้แม่จำไว้เลยนะ ว่าแม่ก็มีลูกสาว ไม่ควรทำตัวอย่างนี้ บีมเขาเป็นภรรยาของผม เขาเป็นคนในครอบครัวของผม
ทำไม แม่ทำอะไรผิดตรงไหน แม่ก็ให้เงินมาต้อง500นี่
500 500มันจะพอได้ไงแม่ ถ้าเกิดวันไหนแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลขึ้นมา ผมให้ค่ารักษาแค่500ผมอยากรู้เหมือนกันว่า500มันจะพอไหม
ถ้าแกกล้าทำนะก็ลองดู ต๊อด
บีม เราไปเยี่ยมพ่อกันเถอะ ไป